เสียงดังมาแต่ไกลเลยครับ เรือโยง น่าจะลากของหนักนะครับเนี่ย เร่งเครื่องเต็มที่เลย ไหลมาตามน้ำ หน้าวัดดอนหวายครับตรงนี้ ช่วงเย็นครับมีโอกาสได้มานั่งเล่น หลังจากที่เลิกงานมาวันนี้ ก็มา นั่งดูเรือครับชมบรรยากาศ ท่าเรือวัดดอนหวาย ตรงนี้ก็จะมี ซุ้มเจ้าแม่กวนอิมนะครับ สาธุสาธุ มาแล้วครับโอ้โหลากมาสองเครื่องเลย ใช้เรือสองลำนะครับลาก โป๊ะน่าจะอยู่ประมาณสองช่วงตัวสามนะครับ โอ้มีข้างหลังก็มีเนาะ สุดยอดจริงๆครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ พาทุกคนมาชมบรรยากาศการ ลากเรือโยงนะครับ โป๊ะน่าจะขนทรายนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ข้างในมองไม่เห็นเนาะ โน่นนะครับโป๊ะมาแล้วไกลมาแล้วครับ เสียงกระหึ่มมาเลยครับ เอาดันดันดัน โอ้ยสุดยอดฮะ สองลำ ปลาก็เยอะจังเลยตรงนี้ มาแล้วครับ โอ้ยไม่รู้อะไรหนักหนาครับ น่าจะเต็มโป๊ะมาเลย มีคนนั่งมาในโป๊ะด้วย ตรงนี้จะเป็นทางโค้งนะครับ โอ้สามลำใหญ่ๆ ดันดัน มาแล้วครับ สามลำใหญ่ ยาวมากครับ